มื้อวานนี้ผมก็ได้ไปเฮ็ดโอวันหยุดผู้เดียวนะครับ เมียก็บ่ได้ไปนำ นางก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ อยู่ห้องผู้หนึ่งไปเฮ็ดงานนอกบ้าน ผู้หนึ่งก็เฮ็ดงานในบ้านครับ นางก็มาเก็บเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าที่เฮ็ดงานให้นะครับ ก็ถือว่าโอ้โชคดีเติบนะครับ บ่ได้หยุดแล้วไปหาเลาะหาเล่น นางก็บ่ไปไสดอกครับวันหยุด ถ้าผมบ่ไปนำนางก็บ่ไปไส ถ้าวันหยุดผมบ่มีนางผมก็บ่ไปไสคือกัน บ่รู้ว่าเป็นหยังครับ ไปก็ไปนำกันโลด ศีลเสมอกันเนาะ ไปก็ไปนำกัน ไปนี่ก็ไป บ่ไปก็นอนนำกันน่ะ ให้มันแล้วมันจั่งบ่ได้เถียงกัน หลีกเลี่ยงปัญหาที่เราไปเที่ยวแล้วก็แฟนบ่ได้ไปนำแล้วก็ทะเลาะกัน อันนี้คือแก้ปัญหาไปได้อย่างหนึ่งก็ถือว่าโอเคดี <laughs> นางก็บ่ได้ใจร้ายว่าบ่ให้ผมไปนั่นไปนี่ดอก แต่ผมบ่อยากไปซื่อๆเนาะครับ จักสิไปหยัง <laughs> นอนอยู่ห้องสบายๆเล่นโทรศัพท์วันหยุดเราก็อยากพักผ่อนเนาะ ก็ใครที่ชื่นชมชอบในคู่ผมก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนำเด้อครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม 138 คน เฮ็ดมาก็เกือบปีแล้วล่ะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นหยังไปเฮ็ดงานผู้เดียวคือบ่ไปหาเลาะหาเล่นแหน่ กันนี่ก็บ่รู้เด้อครับ อาจจะเสียดายเงินหรืออิหยังสักอย่างก็ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ห้องผู้เดียวผมก็สิบ่ค่อยไปไสนะครับ ก็สิอยู่ห้องหรืออาจจะนางหยุด ผมไปทำงานนางก็สิอยู่ห้อง นางก็บ่ค่อยไปไสคือกัน อาจจะเสียดายเงินมั้งครับ ตอนสมัยเรียนนี่ขอเงินพ่อแม่บ่ได้เสียดายเนาะ วันหยุดนี่หาเลาะหาเล่นอยากได้หยังก็ซื้อ พอได้มาเฮ็ดงานหาเงินเองนี่ โอ้ จั่งแม่นมันหายากเนาะ คิดเห็นคำเว้าพ่อแม่ว่าใช้เงินประหยัดประหยัดเด้อเนาะ มันก็แม่นความเลาได้ ใหญ่ขึ้นมาหาเงินใช้เอง ซื้อหยังก็คิดเสียดายสิซื้อนั่น ซื้อเสื้อผ้าแหน่ก็คิดเสียดาย อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง หลายคนอาจสิเป็นคือผมหรือบางคนอาจสิบ่เป็นคือผมก็ได้ ถ้าเป็นคือผมก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ บ่แม่นว่าบ่ได้ไปเลาะไปเที่ยวไสเลย ก็พากันไปอยู่ครับ ก็โดนๆไปเทื่อหนึ่ง ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดี เงินเดือนเราก็น้อยลงนะครับ อันใดที่บ่จำเป็นเราก็ตัดออกไปก่อน เอาอันใดที่มันจำเป็นก่อนนะครับ ซื้อใส่ปากใส่ท้องเราจำเป็นเราก็เก็บเงินไว้ให้พอสิ้นเดือนก็พอแล้วล่ะ